สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับข่าวเสี่ยแป้งอัดคลิป แฉตำรวจแฉอัยการ นะรับเงินรับทองมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดและก็เป่าคดีให้เสี่ยแป้งรับผิดอยู่คนเดียวนะครับ ข่าวนี้เป็นข่าวที่สะเทือนวงการกระบวนการยุติธรรมในชั้นตำรวจและชั้นอัยการ รายงานข่าวล่าสุดผมได้มีโอกาสได้คุยกับอัยการบางท่านคุยกับทนายความทางภาคใต้คุยกับตำรวจ พบว่าเรื่องที่เสี่ยแจ๊เสี่ยแป้งนำมาอัดคลิปนั้นมีมูลความจริงนะครับส่วนจะมีมูลความจริงแค่ไหนติดตามกันต่อไปโฆษกอัยการได้ออกมาแถลงข่าวแล้ว ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่ามีอัยการคนดังกล่าวเคยเป็นผู้ต้องหาในคดีปล้นทรัพย์นะมีตำรวจมีเสี่ยแป้งรวมประมาณเจ็ดคนแต่ปรากฏอธิบดีอธิบดีอัยการท่านหนึ่งได้มีคำสั่งไม่ฟ้องคดีจบไปแล้ว นะครับซึ่งเสี่ยแป้งมีความเคลือบแคลงสงสัยว่ามีการเรียกเงินเรียกทองเข้าไปหรือเปล่ามีการวิ่งเต้นล้มคดีไหมมีการเป่าคดีไหมคนวางแผนคนจ้างวานซึ่งเป็นอัยการคนหนึ่งเหตุใดจึง ไม่ถูกดำเนินคดีเขาต้องมาติดคุกติดตารางอยู่คนเดียว ซึ่งเรื่องนี้ส่วนตัวผมเชื่อว่าน่าจะมีมูลความจริงอยู่บ้าง ดังนั้นก็ฝากเสี่ยแป้งนะครับ ประจานทุกวันครับออกเป็น อี พี เลยครับ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม ครับค่อยๆปล่อยหลักฐานออกมากดดันการทำงานของตำรวจและอัยการเพื่อให้ผบตรและอัยการสูงสุด ออกมา อาตอบและชี้แจงว่าเรื่องที่เสี่ยแป้งกล่าวหานั้นเป็นความจริงหรือไม่ ผมได้สอบถามกับตำรวจและอัยการ หลายคนนะครับรวมถึงทนายความในภาคแปดภาคเก้าเขาบอกว่าการวิ่งเต้นในชั้นตำรวจและอัยการมีอยู่จริง แต่ปัญหาพยานหลักฐานยากเพราะอะไรมันสมประโยชน์ทั้งคู่ เขาบอกว่าให้ดูจากพฤติกรรมของตำรวจและอัยการที่ชอบนั่งกินข้าวกับทนายกินข้าวกับอัยการอัยการกินข้าวกับตำรวจบ่อยๆไปเที่ยวไหนด้วยกันคนพวกนี้ นะพฤติกรรมน่าสงสัยว่าจะเป็นพวกสีเทารับวิ่งเต้นล้มคดีก็เป็นได้นะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับจุกรูจุกรู